มาจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้ส้มตำคือเก่าค่ะส้มตำเทิงเว็นเทิงเช้าเทิงแลง บางครั้งก็ดึกๆก็ยังส้มตำคือเก่า อ่ะคุณยายเราบอกว่าคนมักเนาะว่าซั่น มักกินส้มตำพี่น้องเอ้ยกินได้ กินแบบว่ากินยามใดก็แซ่บยามนั้น ก็เลย กินถ้ากินข้าวบ่แซ่บหรือว่าอ่ากินบ่แล้วจังซี่ก็ไปเอาส้มเอาไปปิดบักหุ่งในสวนเฮามาตำแหน่ล่ะ นี่มื้อนี้ก็เลยตำให้อีกเลยอย่างบ่ได้บอกเลยมื้อนี้แซ่บบ่ยายตำแล้ว
แซ่บ บ่คิดผัก
กิน กินแบบ มักแหมพี่น้องก็แสดงว่ามักล่ะเนาะจังกินได้แบบว่าอ่ะถี่ปานนี้ถ้าคนบ่มักก็สิกินบ่ได้ถี่ปานนี้ดอกก็กินคาบหนึ่งกินมื้อหนึ่งก็อาจจะอยู่ได้หลายมื้อจังซี่แหมแบบว่าจังสิอยากอีกจังซี่แหมแต่นี่คุณยายกินเช้าแล้ว สายๆมาก็บอกว่าเดี๋ยวบักหุ่งมาตำอีกแน่ล่ะ บ่แล้วตำบักหุ่งดอกจังซี่แหม ก็เลยตำมื้อนี้บ่ได้บอกตำให้เลย ดีบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
อืมนั่น
แนวมักก็จะแซ่บแล้วเนาะ
นะแนวมักพี่น้องได้ยินนำกันอยู่เนาะค่ะเพราะว่าตำบ่มื้อนี้บ่ใส่พริก ใส่ส้มใส่ส้มมะกอกไหมพี่น้องมันสิส้มหวานๆอุ้ยห่วย ส้มแซ่บกว่าส้มบักหุ่งบ่ยายโอ้อันส้มแซ่บกว่าส้มอันบักนาวบ่
นี่ ต้องปลอดสารบ่มีผักเลยมื้อนี้
เออ บ่มีผัก จ้ำซ้ำนี่ก็แล้ว เอาอันนี้หมูนุ่มๆดอกนี่ เอากินกับ หมูนุ่มๆกินง่ายๆ
นุ่มมันว่ามันบ่มักคือหมู
เนี่ยมันบ่มัก <laughs> บ่มักก็เอาวางไว้นี่แล้วกันบ่อยากแกะไว้ซื่อดอกห่าแต่อยากกิน กินกับตำบักหุ่งอย่างเดียวก็แล้วบ่ต้องบ่ต้องอย่างอื่นมาหลายแนวแม่พี่น้อง คุณยายเราเป็นคนกินแบบว่าถ้ามัก มักอาหารแบบใดนี่สิกินซ้ำๆซ้ำๆเดิมๆอยู่หั่นล่ะวนอยู่หั่นล่ะพี่น้องวนกลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะ เช้าเว็นแลงอยู่หั่นล่ะกลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะเพราะว่าเพราะว่ามักเอานี่แกะไว้ให้
คันกินแนวบ่มักมันก็บ่แซ่บกันตัวนอนลูกหลาน
อันนี้เราเราแซ่บเราแซ่บแบบนี้ ฤดูกาลหน่อไม้หมดแล้ว บัดนี้ก็มามาได้กินบักหุ่งแทนนี่ล่ะเพราะว่าหน่อไม้นี่ก็สิกิน เช้า แล้วก็สายแล้วก็บ่ายแล้วก็เย็นพร้อมพุ่นเดะ
มากันนั้นพอยังบ่ล่ะ
สี่เวลา บักหยังบ่อินทผลัมบ่
บ่ว่าอันดำๆแหม
บ่องุ่นเอาอินทผลัมอินทผลัมเอาออกมาไว้บัดนี้ องุ่น องุ่นก็เบิดแล้ว
ลองดู
อินทผลัมนี่นะ แล้วออกมาแล้ว เอาอินทผลัม แกะทีละชิ้นอันแกะในออกพร้อมแกะเม็ดออกพร้อมเรียบร้อยเอาเปลือกออกพร้อมเรียบร้อยแล้วพร้อมกินเลย ฉ่ำๆเลย คันเอาออกจากห้องฟิตไว้โดนๆมันก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะพี่น้องมันก็สินิ่ม ถ้าเอาออกมาปุ๊บมาแกะเปลือกออกเลยมันก็สิยังยังแข็งโตอยู่ แต่นี่เอาออกไว้ ออกไปแล้วมันก็เลยนิ่มนี่แหละมันนิ่มมันยำง่ายแซ่บดี กินเลยแกะเปลือกออกเลย หวานหวานบ่ยาย
อืม
กินกับข้าวแล้วเลยล่ะนี่เอา
หวานคือหมูอ้อยอยู่เลยมันคือหวานครับ
ถ้าถ้ากินถ้ากินบ่แซ่ฟิตมันบ่หวานปานนี้เด้พี่น้องแต่ถ้าฟิตเข้าไปแล้วมันยังคือหวานคือฉ่ำเลยบุ หวานจนว่ายายบอกว่าเอ้าคือหวานแห้งแท้ ใส่น้ำตาลให้แม่อยู่บ่ล่ะพะนะบ่บ่ได้ใส่ อ่า อินทผลัม เน้นๆเลย เนื้อเนื้อเน้นๆเลย บ่ได้มีแบบว่าสิ่งเจือปนเลย กินกับข้าวแล้วเลยผู้เฒ่านี่แซ่บมันหวาน อินทผลัมสดๆนี่ล่ะแซ่
ข้าวแล้วเหรอแก่แล้วเหรอ
ปิดพอแล้วบ่ อินทผลัมสดๆนี่ล่ะค่ะเฮาเอาเข้าห้องฟรีซเลยล้างดีๆแล้วก็เอาเข้าห้องฟรีซเลย เฮ็ดเป็นถุงน้อยๆไว้ เอามาให้คุณยายกินกับข้าว ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ